หอยเจ้ามะพร้าวหอยบิดตัวก็จะบิดบิดหอยเจ้ามะพร้าวก็จะเหมือนรูป
มันจะสู้กับหอยมะระผมได้ไหมล่ะ
ต้องไปลองครับคุณเจี๊ยบ
มีช้อนหรือยัง
ไม่มีเลยทีเนี้ย
ไม่มีอด
โอเคครับเดี๋ยวไปที่โต๊ะอาหารนะจะเป็นหอยบิดกับหอยงวง
อ่าเดี๋ยวเราไป
เช้าแล้วก็ยังมีเมนูอื่นอีกเพราะที่นี่เขาเด็ดเรื่องซีฟู้ด
ชาวมะพร้าวหน้าตาจะเป็นยังไง นี่นะไอ้นี่พอเห็นของกินแล้วหน้ามันยิ้มป่ะ
มีช้อนแล้ว
มาถึงที่โต๊ะ
พร้อมมากวันนี้วันนี้อันนี้อะไรคะ
วันนี้จะ อันนี้หอยบิดครับ
หอยบิด
มันคือหอยตระกูลหอยกาบนะครับคุณผู้ชมครับ
ใช่
อยากจะให้คุณผู้ชมเห็นว่าความบิดของเขาเนี่ยนะคะคือมันโค้งบิดขึ้นมาแบบนี้
อ่า
รูปทรงก็เป็นอย่างนี้เลยเหรอ
ผัด ค่ะอืมเป็นไงแปลกไหม
ครับ ใช่มันจะมี
และอันนี้ถือว่าเป็นหอยที่เกิดจากธรรมชาติ
ใช่ครับ
ธรรมชาติ
ไม่สามารถเพาะเลี้ยงได้ไม่มีเกษตรที่สามารถทำได้
ใช่ครับ อ๋อไม่มีครับ
ไม่มีอันนี้คือหอยบิดผัดใบโหระพา
อืม
ใช่ฮะ
อย่าลืมนะครับคุณผู้ชมครับกินร้อนช้อนกลางล้างมือให้สะอาดก่อนรับประทานอาหารนะจ๊ะ
หืม รสชาตินะคะคือเหมือนหอยแครงแต่ความเหนียวเนี่ยมันมากกว่าหอยแครงแต่ว่าเขาไม่ได้เหนียวจนเคี้ยวไม่ได้นะมันสดมาก
อ่า
ถ้าคุณชอบความหวานของเนื้อหอยแล้วก็ความกรุบกรอบแล้วก็ผมแนะนำเลยหอยบิดไม่ผิดหวังแน่นอน
ใช่
ถ้าเกิดว่าใครชอบรสหอยแครงอ่ะ
อืม
อ่า
จะชอบรสอันนี้มากแต่หอยแครงเนี่ยบางคนทานแล้วจะรู้สึกว่ามันดิบ
อ่า
มันมีกลิ่นแล้วมันดิบ
อ่า
เป็นดิบแต่อันเนี้ยไม่
อืม
ได้ครับ
อันเนี้ยเลิศ อ่ะต่อมาอันนี้
อื ม
อันนี้หอยจาวมะพร้าวครับจาวมะพร้าว
หอยจาวมะพร้าว
อยู่ข้างในอยู่ในลูกที่มันจะ
อ่าหล่นไปเสร็จปั๊บแล้วมันก็กำลังจะขึ้นต้นใหม่แทงเปิดรุ่นลูกขึ้นมาเขาเรียกว่าจาวมะพร้าว
อ่า น้องปายงงเลย
อ่ะแล้วอันนี้ส่วนอันนี้
ไอ้ตัวเนี้ยลักษณะก็จะคล้ายๆแบบนี้นี่
อ๋อเหรอ อ่ะขอดูหน่อย
เฮ้ยเธอ โอ้โหเธอก็ไม่มีแบบว่า
อันนี้คืออะไรนะครับ
อันนี้นึ่งกระเทียมครับ
นึ่งกระเทียมอันนี้คือเขามีการหั่นมาให้เรียบร้อยแล้วแต่ว่าหนึ่งตัวเนี่ยใหญ่ขนาดนี้เลย
อ่าใช่ครับ
จะบอกว่าด้วยเนื้อเนี่ยนะคะเขามีความนุ่มคล้ายๆกับหอยบิดแต่รสชาติไม่เหมือนกัน
อ่า อ่าเขาก็จะมี
เรื่องกลิ่นเรื่องรสไม่เหมือนกันแต่ใครที่ชอบแบบอยากได้ลักษณะการเคี้ยวนุ่มหนืดอันนี้คือเลิศเขานึ่งกระเทียมแล้วมันหอมมาก
อ่า อ่า
นี่แหละครับคุณผู้ชมครับหอยที่ทำสุกเนื้ออร่อยต้องที่นี่
จำเพ่งหอยระเบียงทะเล
นะฮะ
อันนี้เป็นอะไรคะ
ปูทะเลผัดซอสไข่เค็มครับ
อ้าวไม่ใช่ไม่ใช่
จาน
ดูเหมือนผัดผงกะหรี่ป่ะ
ผงกะหรี่เหรอ
ไม่ใช่ครับไม่ใช่ครับ
เฮ้ยเป็นซอสไข่เค็มยังไงฮะทำยังไงฮะก็คือทำเป็นน้ำซอสไข่เค็มแล้วก็ราดลงไป
ก็มาผัดคลุกเคล้า
นะฮะ
ก้ามปูที่นี่คือใหญ่มากจริงๆขอชิมซอสก่อน
วิ เดี๋ยวนะต้องกลับไปอีกรอบเลยนะครับคุณผู้ชมครับ
คือดี โดนมากหนึ่ง
ไม่เค็มมากนะเรื่องไข่เค็มเอาความมัน
ไม่เค็มมากมีความหอม
มัน
แล้วก็จะมีเผ็ดติดปลายลิ้นนิด
ใช
เผ็ดมาจากพริกไทย
่
คุยกับฉันมากก็ได้ <laughs> โอ้โหไม่ตอบ
ชอบเพราะเนื้อปูหวานซอสมีความเค็มแล้วมันเข้ากันได้ดีมาก
ไหนมาเทียบดูทีฮะนี่ความใหญ่ในความสดนะฮะคุณผู้ชมครับปูทะเล
นี่กัดไปแล้วครึ่งนึง
มันยังใหญ่กว่า
หอมมัน
คือกำลังทานกับข้าวอร่อยอ่ะคลุกข้าวร้อนๆ
ชอบใช่ต้องกินข้าวกินกับข้าวเลิศ
ๆอ่าอ่าต้องกินกับข้าว
จานนี้มันคือเลิศค่ะ
เอออันนี้
อันนี้เป็นกุ้งอะไรคะ
กุ้งจ้ำจำทอดราดซอสมะขามครับ
แล้วหอมมะขาม
เอาไปซอสมะขามเปรี้ยวอมหวานในสไตล์ของมะขามเปียก
คืออันนี้เนี่ยนะคะเขามีการผ่ามาให้แล้วทำให้ทานง่ายมากๆคือจะบอกว่าจานนี้เนี่ยนะคะรสชาติเนี่ยไม่ได้เปรี้ยวมากแต่
นะฮะ
ครับ
จะทำให้เป็นเปรี้ยวอมหวาน
ใช่
เข้ากันมากกับตัวกุ้งที่มันหวานและเนื้อแน่นอยู่แล้วเด้งดึงมาก
แน่นอนนะฮะทอดให้กรอบนะครับคลุกเคล้าด้วยซอสมะขามโรยด้วยหอมเจียว
หอมเจียว
ลงตัวมากๆครับผม อันนี้เป็นปลาอะไรเอ่ย
อันนี้เป็นปลาเก๋าดำครับ
ความต่างของปลาเก๋าดำกับแดง
ถ้าเกิดเป็นปลาเก๋าดำเนื้อก็จะแน่นแต่ถ้าเกิดปลาเก๋าแดงก็จะ
เหรอฮะ อืมอืม
นุ่ม
นุ่ม
อ่านุ่มนุ่ม
หน่อยออก
ละมุน
นุ่มนุ่ม
เป็นนุ่มละมุนอันนี้เขามาทำอะไรคะเอาไป
นุ่มละมุนใช่ อันนี้มันนึ่งซีอิ๊วครับ
นึ่งซีอิ๊วแล้วทำไมต้องเส้นหมี่แล้วทำไม
ครับก็แต่ของเราเอามาทานกับเส้นหมี่มันเข้ากันดี
ที่เขามีเส้นหมี่ตัวนี้เพราะว่าเขามีนี่น้ำซอสตัวนี้นะ
น้ำซอสมาให้ อันนี้ก็คือเหมาะกับครอบครัวเหมือนกัน
ไส้จะจิ ครับ
เนื้อปลาเนี่ยจะค่อนข้างแน่นหอมเครื่องเทศหอมขิงอะไรเงี้ยครบครันมากเขาปรุงรสมาได้กลมกล่อมในทุกๆจานเลยจริงๆแต่ว่าที่นี่โดดเด่นคือหอยคือถ้ามาเนี่ยยังไงก็ต้องกินยังไงก็ต้องเข้าไปดูว่าหอยทำยังไงเพราะฉะนั้นนะคะวันนี้พี่เจี๊ยบก็เลยจะไปดูเมนูหอยให้ไปค่ะ
อืม ครับ เจอเจอในครัว
<laughs> อย่างงอนสิตัว
ทำไปเลยครับ
พร้อมไหมครับผม
พร้อมครับผม
พร้อมแล้วลุยได้เลยครับนี่นะฮะอันนี้ลวกก่อนต้องลวกสุกมากไหมอย่างนี้
ก็ปานกลางครับผม
นะฮะตั้งกระทะร้อนใส่น้ำมัน
ครับเราก็ใช้กระเทียมสับนะครับต่อมาก็ตามด้วยรากผักชีครับ
นะฮะผัดให้ หอมขึ้นมาก่อน
พอเสร็จแล้วครับเราก็จะใส่น้ำซุปอยู่ประมาณหนึ่งร้อยกรัมนะครับต่อไปเราก็จะใส่ซอสปรุงรสนะครับซีอิ๊วขาวครับ
ครับผม อ่า อ่าก็ซีอิ๊วขาวสูตรหนึ่งตราเด็กสมบูรณ์
ครับผมต่อมาตามด้วยซอสปรุงรสฝาเขียวครับ
แล้วก็ซอสปรุงรส อ่าตราเด็กสมบูรณ์นะครับคุณผู้ชมครับฝาเขียวตัวนี้เลย
ต่อมาก็จะเป็นน้ำมันหอยครับ
นะฮะนั่นคือว่าซอสหอยนางรมนั่นเองนะครับ
ครับ
นี่ก็คือหอยจามะพร้าวผัดกระเทียมสูตรเด็ดของระเบียงทะเลครับผมเยี่ยมยอดขอบคุณมากครับนะฮะ
ครับ
เป็นไงครับหอย
โอ้โห
กลับมาแล้วเหรอแอบไปกินมาเพิ่มมาเนี่ย
ดีฮะอร่อยมาก ไม่มีโถใครจะไปแอบกินจริงๆแล้วก็เดินทางไม่ไกลเลยนะฮะถ้าเกิดแบบนี้มานะฮะ
มามายังไงคะมายังไง
เลยสถานตากอากาศบางปูมาประมาณแปดร้อยเมตร
คือซอยบางปูร้อย
นะ
เน
สี่
ใช่
เข้ามานะคะมีที่จอดรถกว้างขวางลานกว้างขวาง
จนสุดทะเลอ่ะ ตั้งแต่กี่โมงถึงกี่โมงฮะ
สิบเอ็ดโมงเช้าถึงห้าทุ่มครับ
บรรยากาศดีๆแบบนี้เพราะฉะนั้นเราก็มีของดีๆมอบให้นะครับซอสปรุงรสตราเด็กสมบูรณ์ครับ
ขอบคุณพี่บุญรอดมากๆเลย
ครับ
ครับ
นะคะที่
ผมขอบคุณคร
ยินดีครับ
พาเรามากินวันนี้อร่อยขอบคุณ
ับฝากท้องอีกแล้วนะฮะเมนูเด็ดๆนะครับท้ายสุดนี้นะครับกลับมาพบกันใหม่ศุกร์หน้าสี่โมงครึ่งวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ